สวัสดีครับพี่ประสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับคุณเจครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังรายการคุยข่าวเล่าหุ้นครับผม
คุยข่าวเล่าหุ้น22แล้วพี่ EP 22แล้ว
โอ้โหรวดเร็วมากเนาะแม่22แล้ว EP เนี้ย
ครับ โอ้เราก็ยังมีเรื่องราวเด็ดๆเรื่องสาระในเรื่องเศรษฐกิจเรื่องหุ้นเรื่องบิตคอยน์เนี่ยมาอย่างต่อเนื่องเลยนะพี่
ครับผมถือว่าต้องบอกเลยว่ารอบที่ผ่านมาเรียกว่าบิตคอยน์เองนี่แบบว่าโอ้โหปั่นป่วนน่าดูเนาะ
ตอนนี้ตลาดคริปโตในช่วงที่ผ่านมานะวันที่ถ้าเกิดตามเวลาประเทศไทยวันที่15พฤศจิกายนนะผมต้องบอกว่า เป็นอะไรที่ทำให้ความกังวลของผู้ที่ถือครองบิตคอยน์เนี่ยค่อนข้างที่จะกังวลมากๆเลยโดยเฉพาะตลาดต่างประเทศแต่บ้านเรานี่ก็ไม่น้อยหน้านะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยโจไบเดน นะประธานาธิบดีได้ออกกฎหมายใหม่ขึ้นมาแล้วเซ็นร่างโครงสร้างพื้นฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายบิตคอยน์
โอ้ เราให้ฟังหน่อยเราหน่อย
คือไอตัวกฎหมายใหม่เนี่ยนะฮะก็คือว่าโจไบเดนเนี่ยเขาก็มองว่าการถือครองบิตคอยน์เนี่ยของแต่ละคนเนี่ยจะต้องมีการยื่นให้แก่สรรพากรโดยเฉพาะคนที่ถือครองคริปโตเนี่ยมูลค่า 10,000 เหรียญสหรัฐหรือ 300,000 บาทเนี่ยจะต้องรายงานตัวเลย โอ้โห
โอ้โห
พอๆกับบ้านเราเลย 300,000 หรือ 10,000 เหรียญเอ๊ะ 10,000 เหรียญนี่ถือว่าไม่เยอะนะพี่นะโดยปกติแล้วถ้าเกิดคนเล่นนะ
ครับผมเรียกว่า แหมเรียกว่ากวาดกันหมดนะเนาะพูดง่ายๆเนาะเดี๋ยวต้องแสดงตัวเอางี้แล้วกัน
พอๆกับนี่เลยอ่ะนะคนละครึ่งเลยอ่ะที่แบบต้องรายงานตัว
<laughs> เรียกว่าต้องยืนยันตัวตนเอางี้แล้วกัน
ใช่ใช่ซึ่งมันก็เป็นเรื่องของความกังวลนะที่มันเกิดขึ้นก็เลยทำให้ บิตคอยน์ในช่วงที่ผ่านมาในบิตคอยน์ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยลดลงไปแบบมากกว่า 8% เลยพี่
โอ้โหเอาง่ายว่าคนที่เทรดคนที่เล่นนี่แบบว่ากินไม่หลับไม่นอนเอางี้แล้วกันนะกินไม่ได้เอางี้แล้วกัน
ใช่ปกติแค่ 0.5 หรือ 1% เวลาขึ้นขึ้นลงลงในบิตคอยน์นี่ก็ถือว่าหนักหน่วงนะแต่รอบนี้โอ้โหลงหนัก
ครับผม
8% นี่ถือว่าจุกไปเลยก็ต้องมาตามลุ้นกันต่อนะว่าบ้านเราเนี่ยจะเป็นยังไงต่อสำหรับเรื่องของกฎหมายต่างๆถือว่าต้องน่าติดตามกัน
ครับผมต้องดูว่าฝ่ายของกลต.เองนะในฐานะ regulator เองเนี่ยเขาจะมีกติกาอย่างไรเพิ่มเติมนะครับผมเชื่อว่า
อืม อืม อืม
เขาทำเพื่อที่ออกมาปกป้องตลาดปกป้องภาพรวมปกป้องคุ้มครอง
อือฮึ
นักลงทุนเอางี้แล้วกันนะครับในส่วนของมุมมองของ
อืม
Regulator อย่างกลตตรงจุดนั้นครับผม
ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแหละเนาะแต่ว่าในเรื่องของความคล่องตัวหรือว่าความยืดหยุ่นในการเทรดของนักลงทุนแต่ละคนเนี่ยมันก็ต่างกันพอมีกฎหมายอะไรเข้ามาจุกจิกจุกจิกหัวใจเนี่ยก็เลยทำให้แบบเฮ้ยมันจะไปต่อได้ดีไหมเนี่ยจะโดนไหมเนี่ยสรรพากรภาษีจะมาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้โหหลายอย่างใช่ไหมใช่ไหม
<laughs> ผมกลัวนะไหมกลัวแบบว่าคริปโตจะเป็นกลุ่มแรกนะในการอาจจะมีเรื่องของภาษีนะเอางี้แล้วกันนะฮะตรงจุดนี้
แล้ว อืม อืม อืมอืม
นะถือว่าเป็นของใหม่เอางี้การที่ว่าจะเก็บภาษีจากของใหม่ถือว่าเป็นที่มันง่ายเอางี้แล้วกันนะกระแสต่อต้านต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นเรื่องของหุ้นเนี่ยโอ้โหมันไม่ได้แบบเยอะแยะมากมาย
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นคริปโตเนี่ยไม่ได้แบบว่าที่มันเป็นกลุ่มคนเล่นแบบว่าใหม่ๆอ่ะพูดง่ายๆ
อืม อืม ก็ต้องจับตาดูอ่ะเพราะว่าบางทีกฎหมายมันอาจจะยังใช้ไม่ได้จริงเพราะว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่แบบทุกคนจะต้องปรับตัวเพราะว่าเรื่องของเทคโนโลยีดิจิตอลอะไรพวกนี้มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดก็อย่าเพิ่งไปตื่นตระหนกกันนะฮะน่าจะเป็นเรื่องของ sentiment ที่ทำให้ภาวะมันเป็นอย่างนี้แหละคือขึ้นขึ้นลงลงเป็นเรื่องปกติ
พูดถึงคริปโตแล้วต้องบอกเลยว่าผมว่า listed เองบ้านเราเองเนี่ยคงจะมีความคึกคักนะในของการออกเหรียญออกโทเค็นเนี่ยผมว่าปีหน้าเนี่ย
อืม
น่าจะมีหลายๆกิจการนะที่แบบว่า
อืม
ระดมทุนนะครับในรูปของโทเค็นนะครับในรูปแบบของเหรียญต่างๆผมว่าเป็นที่ต้องมานั่ง
อืม อืม
ติดตามข้อมูลข่าวสารกันแบบว่าอย่างใกล้ชิดครับผมจุดนี้ครับผม
อืม พี่ประสิทธิ์เราเกริ่นมาซะเยอะเลยในเรื่องของคริปโตนี่เล่าเหลาจนหมดเลยยังไม่ได้นัดนำตัวให้กับคุณผู้ชมเลยเนี่ย <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมเจไตรพันธ์สุวรรณปุระครับจากShakeHoonครับ
ครับผมประสิทธิ์กรโชคอนันต์นะครับจากสำนักข่าวหุ้นอินไซด์ครับผมเว็บไซต์หุ้นอินไซด์ .com ครับผม
ต้องบอกว่าเป็นการเกริ่นนำที่ยาวนานเหลือเกินสำหรับตัวคริปโต <laughs> เอาละไม่เป็นไรเราทั้งสองเพจนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเหมือนเดิมนะฮะกับชัยโยกรุ๊ปครับ
ครับผมแล้วก็กันกุลครับผม
โปรเอ็นด้วยครับ
ครับผมเรียกว่า3รายเรารอรายที่4อยู่นะครับผม
กลับมาในเรื่องของ บ้านเราด้วยดีกว่าพี่ตอนนี้ 1,650 จุดจะไปต่อไหมหรือว่าจะหลุดหรือว่าจะขึ้น
ครับผมต้องบอกไปเลยนะไอ้ตรง 1,650 จุดเนี่ยทดสอบมาหลายรอบนะครับเคยยืนแล้วคนก็ฝันว่า 1,700 และสุดท้ายก็โดนตบ
อืม อืม
กลิ้งลงมาด้วยปัจจัยแบบว่าไม่คาดฝันไม่คาดคิดลงมาเล่นตรง 1,600 ต้นๆนะครับแต่รอบนี้นะต้องบอกเลยว่าปลายปีนะผมเชื่อว่า
อืม อืม
น่าจะมี พลังนะในการที่แบบว่าขับเคลื่อนนั้นแล้วก็ยืนแบบมีความหวังได้ตรง
ใช่ใช่
1,650 จุดเนี่ย
ผมว่าเป็นทุกปีพอช่วงปีใหม่เนี่ยจะเริ่มมีเรื่องของแบบความเซอร์ไพรส์เรื่องคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยนะบรรยากาศภาพรวมเศรษฐกิจดีขึ้นตลาดหุ้นปรับตัวดีขึ้นเอ๊ะผมว่ามันปรับตัวดีขึ้นทุกๆท้ายปีนะจากสถิติที่ผ่านมายกเว้นว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นผมว่ามันน่าจะมีโอกาสที่จะทะยานขึ้นนะ ตอนนี้มันก็ทรงก็มาโดยสวยๆนะแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจไทยบ้านเราเรื่องการปลดล็อกล็อกดาวน์คลายล็อกดาวน์สถานที่ท่องเที่ยว มันเริ่มมาครบหมดทุกเรื่องแล้ว
ครับผมมันก็ต้องยอมรับนะปีนี้นะเรียกว่าไตรมาส3 listed บ้านเราก็แจ้งงบออกมาแล้วส่วนใหญ่ก็ต่ำกว่าคาดเนาะพูดง่ายๆนะแต่ก็ถือเป็นจุดต่ำสุดนะครับ
อือฮึ ครับ
Q4
ครับ
น่าจะฟื้นตัวนะครับปี 65 ปีหน้าผมเชื่อว่าผลประกอบการของบจ.ไทยน่าจะดีกว่าปี 2564 ครับคุณเจนครับผม
ต่ำกว่าคาดนี่ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่าใช้คำพูดใหม่เลยว่าพักฐาน แล้วก็รอการ return กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับบริษัทจดทะเบียนไทยที่แบบว่ากลับมาอยู่จุดต่ำสุดของเขาแล้วผมเชื่อว่าตอนนี้หลายๆบริษัทเนี่ยออกกลยุทธ์ใหม่ๆเพิ่มเติมรวมไปถึงเรื่อง ยอดขาย backlog เรื่องของงานประมูลต่างๆเนี่ยโอ้โหตอนนี้ถ้าเกิดดูติดตามจากทางทั้งสองเพจนะทางหุ้น Insight นะฮะแล้วก็ทาง ShakeHoon เองเนี่ยก็จะบอกว่าเริ่มมีโครงการต่างๆเนี่ยมากยิ่งขึ้นสำหรับในช่วงท้ายปีนี้
ใช่ครับผมนะเรื่องของกิจกรรมเรื่องของโปรโมชั่นนะแคมเปญต่างๆเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โหตอนนี้แบบว่าใช้แม่เหล็กใช้สิ่งที่แบบว่า
อือฮึ
ล่อกำลังซื้อด้วยกันนะเรียกว่าพยายามที่จะ ปลุกเร้าให้คนเนี่ยออกมาจับจ่ายมาใช้สอยในการที่จะ
อืม ครับ อืม
product ของกิจการนั้นๆครับคุณเจนครับ
อันนี้คือเป็นเรื่องของภาพรวมของตลาดหุ้นไทยแต่ว่าหุ้นไทยเนี่ยที่จะตบเท้าเข้าตลาดเนี่ยก็มีไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับในช่วงโควิดแบบนี้ก็ทยอย IPO มาอย่างต่อเนื่องนี่ล่าสุดนี่ก็จะมีตัวใหญ่ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนี่ผมไป มีโอกาสได้เข้าไปสัมภาษณ์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับตัว Worldflex WFX เหลาก่อนเหลาก่อน
<laughs> เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ตอนแรกที่ผมดูนะ WFX นะเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับยางยืดโอ้ผมก็คิดว่าอุ้ยทำยางรัดหรือเปล่าใส่แบบยางรัด
ยังกระติ้วป่ะ
แบบยางรัดงี้เปล่าเอ้ยไม่ใช่นี่วะ
<laughs>
<laughs> โอ้ยพอไปดูแบบในรายละเอียดโครงสร้างลึกๆเลยนะรายได้ ของเขาเนี่ย 98% มาจากต่างประเทศพี่
โอ้ ฝีมือฝีมือ
98 เลยนะ 98% เนี่ยมาจากต่างประเทศเพราะว่าเหตุผลเพราะว่าลูกค้ารายใหญ่เนี่ยอยู่ต่างประเทศและที่สำคัญคือบ้านเราเป็นแถบที่เรียกว่าเป็นแถบของประเทศที่มีต้นทุนวัตถุดิบของเรื่องของน้ำยางอะไรต่างๆเนี่ยในราคาถูกแล้วก็ในเรื่องของแรงงานบ้านเราเนี่ยมีราคาถูกกว่าประเทศอื่น ทำให้กภาพของการแข่งขันในเรื่องของ การแปรรูปยางเป็นวัสดุอื่นๆอย่างพวกอิลาสติก พวกยางยืดขอบกางเกงยางยืดชุดชั้นใน หรือไอ้พวกที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับ อิลาสติกยางยืดเนี่ยเขาสามารถทำเพื่อ support ให้กับลูกค้าในหลากหลายเลย
แหมฟังแล้วน่าสนใจตัวของ WFX เองนะหรือว่า
ใช่
WFX นะฮะก็ถือว่าเป็นลูกของไทยรับเบอร์เนาะพูดง่ายๆ
ใช่ใช่ไทยรับเบอร์ลาเทคกรุ๊ปนี่เขาก็เตรียมที่จะ IPO เนอะอยู่ที่142ล้านหุ้นเข้ากระดานใหญ่เลยกระดานเซ็ตเลยครับ
ครับผมเป็นฝีมือของค่าย KTB ST เอางี้แล้วกันนะของดร.วิน
นะดรวินนี่ก็นานๆจะโผล่มาทีนะก็คิดว่าฝีไม้ลายมือก็ไม่น่าจะธรรมดานะผมว่า
แม่ผมว่าเอาพูดตรงนะของค่ายนี้โปรไฟล์เขาก็ทำหลายๆตัวมาก่อนนะก็ต้องบอกเลยว่าน่าได้ว่าส่วนใหญ่ก็สร้างความสมหวังสร้างรอยยิ้มให้กับคนที่เขาได้หุ้น
อืม ครับ
IPO พูดง่ายๆ
แน่นอนว่าปีนี้น่าจะมีให้เห็นอย่างแน่นอนสำหรับตัว IPO ของ WFX ครับ
โอ้ลุ้นกันนะน่าจะเป็นเห็นได้แว่วๆมาว่าธันวาคม
ใช่ประมาณนั้นก็ราคาน่าจะดีนะน่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับ WFX อ่ะอีกตัวหนึ่งเป็นหุ้นน้องใหม่แต่ว่าเป็นเขาเรียกว่า IPO ขนาดเล็กพอสมควรเลยพี่ประสิทธิ์72 ล้านหุ้นสำหรับ
ครับผม
Health Lead Health Lead
อืม
Health แปลว่าสุขภาพ Lead ว่า Leader Health Lead เตรียมที่จะเข้า IPO 72 ล้านหุ้นตัวนี้ความน่าสนใจก็คือว่าเป็นธุรกิจร้านขายยาแรกที่จะเข้าในตลาดหลักทรัพย์
นะที่สำคัญนะพี่นันเซียไซรัสนะครับเป็น underwriter แล้วก็เป็นที่ปรึกษาทางการเงินเอางี้แล้วกัน
ครับคุณสมภพกีระสุนทรโอ้โหมั่นอกมั่นใจเหลือเกินหลังจากที่รถโชว์ในช่วงที่ผ่านมานักลงทุนรายย่อยนักลงทุนสถาบันโอ้โหให้การตอบรับที่ดีแต่พี่แกะบอกว่าโอ้โหใจเย็นๆใจเย็นๆมีแค่72ล้าน
<laughs> มันคงปลิวหน้าดูเนาะวันที่เฮลลีดนี่เขาเข้าซื้อขายในกระดาน MAI เนี่ย
ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดใครคลุกคลีอยู่ในธุรกิจวงการขายยานะต้องบอกว่าธุรกิจยาเนี่ยเป็นธุรกิจที่กำไรเกือบ 100% นะพี่จริงไหม
ใช่ครับผมนะเรื่องของยาเองคงไม่มีใครบอกว่าร้านยา
น่าอิจฉา
ขอซื้อหน่อยมีโปรโมชั่นไหมมีส่วนลดไหม มันไม่ค่อยมีนะ
ครับ
เอางี้แล้วกันนะ
แล้วสต็อกก็ไม่ต้องสต็อกด้วยนะถ้าเกิดขายไม่หมดคืนได้ด้วยเพราะว่ายาเป็นสินค้าควบคุมไงคุณจะเก็บไว้แบบจนเป็น10
ครับผม
ปีไม่ได้ <laughs> ตายห่าพอดีคนกินใช่ไหมมันเป็นเรื่องของกฎหมายคุ้มครองของเขาแต่นะฮะอย่างที่เจบอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าถึงแม้ว่ากำไรที่เขาได้มา 100% เนี่ยมันถือว่าเยอะมันก็มีร้านขายยาบางร้านหลายร้านเลยไม่ใช่บางร้านปิดตัวไปเยอะเช่นกันพวกร้านค้ารายย่อยอะไรต่างๆเหตุผลเพราะเรื่องกฎหมายไงพี่กฎหมายมันเริ่มมีบังคับใช้แล้วในเรื่องของหนึ่ง คุณจะต้องมีเภสัชกร
อืม
อยู่ในร้านขายยาเท่านั้นถึงจะขายยาได้ซึ่งตรงนี้ถือเป็นหนึ่งฟิกคอสสำคัญ ที่ทำให้ร้านขายยาส่วนใหญ่ อยู่ไม่ได้ ถูกไหมข้อที่สองคือคุณจะต้องเปิดแอร์ตลอดเวลาในการขายเอ้ยไม่ใช่เพราะว่าเจ้าของร้านร้อน
ครับผม
<laughs> เป็นเรื่องกฎหมายเช่นกันก็คือมันเหมือนว่ายาเนี่ยต้องอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสม
อืมครับผม
แน่นอนเรื่องค่าไฟอะไรต่างๆก็เป็น fixed cost ที่เกิดขึ้นมันก็เลยทำให้ gap เรื่องของ margin ของเขาเนี่ยมันลดน้อยลงแหมเฉพาะเภสัชกรเดือนเดือนหนึ่งเดือนเท่าไหร่มันคงไม่ใช่เดือนละ 8,000 แล้วนะ
<laughs> โอ้เขาเรียนยากนะเภสัชนะคุณจะให้ 8,000ได้ยังไงต้องเป็นหมื่นอัพอยู่แล้ว
ใช่ไหม ใช่ มีครึ่งแสนพี่ครึ่งแสนเดือนหนึ่งครึ่งแสน
อืมครับผม
นะมันก็กลายเป็นเรื่องของเรียกว่าของต้องมีของจะต้องมีอ่ะพูดง่ายคือเภสัชกรต้องอยู่ ในร้านขายยาที่ต้องมีอยู่คู่กันทุกสาขาแล้ววันนี้เองเนี่ยตัวเฮลลี่เนี่ยเขามีอยู่25สาขาแล้วเขาก็จะมีการตั้งเป้าหมายในการขยายสาขาเนี่ยปีละ 4-5 สาขา
นั่นคือ Health Lead เนาะพูดง่ายๆหรือว่า HL นะครับเราคงได้เห็น
อือฮึ
HL นี่โลดแล่นบนกระดานก็น่าจะเป็นเดือนธันวาคมนะในปีนี้แหละพูดง่ายๆ
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นนะครับยังไม่ออกมาราคาก็ยังไม่เคาะนะเพราะล่าสุดมาก็รถโชว์มาก็พี่แกะมาก็ยังบอกว่าใจเย็นๆราคายังไม่เรียบร้อยดี
<laughs> ราคาจะเท่าไหร่70กว่าล้านหุ้นเนี่ยเกลี้ยงในพริบตาเอางี้แล้วกัน
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดก็ลองติดตามกันต่อไปนะฮะเพจของหุ้น Insight นะฮะแล้วก็ทางเพจ ShakeHoon ด้วยครับ
ครับผมนะเรียกว่าฟังกันแบบว่าเต็มๆเนาะ WFX นะครับแล้วก็
ครับ
HL นะครับถือว่าเป็น2
HL
IPO น้องใหม่
มาพี่ประสิทธิ์มีอะไรที่น่าสนใจสำหรับสัปดาห์นี้บ้างหุ้นที่แหมน่าติดตาติดใจติดตามมีตัวไหนบ้างนะ
CMO นะครับตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเขาได้เจ้าของใหม่แล้วนะครับเรียกว่าถือเป็นที่เรียกชื่อได้นะคือชื่อคุณโทนี่เรียกว่าเข้ามาว่าถือหุ้นในสัดส่วนกว่า
อือฮึ ครับ
23% นะครับในขณะที่เจ้าของเดิมก็ลดสัดส่วนลงมาถืออยู่น้อยแล้วแหละพูดง่ายๆบิ๊กโทนี่เองเนี่ยนะฮะเรียกว่ายังมีอีกหนึ่งรายนะถือเป็นเพื่อนซีกันนั่นคือคุณกิตติ
อืม ครับ
พัวแห่ง NCL
อืม
นะเรียกว่าส่งลูกสาวมาถือหุ้นเอางี้แล้วกันการเปลี่ยนแปลงนะของ
โอ้โห
CMO เนี่ยจะเป็นอย่างไรก็ต้องบอกเลยว่าน่าติดตามนะครับซึ่งทางด้านของคุณกิตติศักดิ์นะจำปาทิพพงศ์หรือว่าโทนี่บิ๊กบอสเซนจูรี่21เนี่ยถือ
อืม ครับ ครับ
เป็นไฮโซแล้วกันนะเรื่องคร่ำหวอดในแวดวงของ
อืม
อสังหาริมทรัพย์ต้องบอกเลยว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่
บันเทิง บันเทิงแน่นอน
อายุ น้อยๆเอางี้แล้วกัน
อืมใช่ใช่ใช่แล้วแต่ว่าในแง่ของพื้นฐานธุรกิจมันจะดีไหมล่ะพี่
โอ้โหเอางี้แล้วกันนะของเก่ามัน เหนื่อยนะเรียกว่าซัมแฮกนะใครที่เคยขึ้นภูกระดึงก็บอกว่าซัมแฮกนะเอางี้แล้วกัน
อืม <laughs>
นะเคยเห็นหมายิ้มไหมอะไรอย่างเงี้ยนะพูดง่ายๆนะอีกสองหมายิ้มอะไรอย่างเงี้ยนะใครขึ้นภูกระดึงนะครับ
อืมอืม อืม
แต่ผมเชื่อว่านะเรียกว่ารูปแบบนะที่ว่าเขาจะเอาอะไรมาใส่ผมว่าเป็นอะไรที่
อืม
เร้าใจนะครับและที่สำคัญนะครับด้วย connection นะครับของกลุ่มทุนใหม่ก็เป็นอะไรที่น่าเร้าใจและไม่ธรรมดาคุณเจนครับผม
อืมอืมถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของตัวธุรกิจเขาเลยนะ
ใช่ครับผมนะเรียกว่าเป็นการพลิกโฉมของธุรกิจแล้วกันนะเพียงแต่ว่าเกมหุ้นต้องบอกเลยว่าที่เราคุยกันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหมันร้อนแรงมากเอาไว้ด้วยกัน
อืม
นะครับก็ต้องดูที่ว่าบนความร้อนแรงจะมีความต่อเนื่องนะครับหรือว่ายาวนานแค่ไหนผมเชื่อว่า
อืม
คนเล่นเองนะหรือว่านักเก็งกำไรเนี่ยผมว่า
อืม
แหมสายซิ่งเนี่ยต้องแบบว่า ต้องจับจ้องหาจังหวะกันเอาเองแล้วกัน
อืม
นะครับตรงนี้เป็นเรื่องราวของเครดิตนะครับเป็นเรื่องราวของความเชื่อมั่นตัวบุคคลนะครับแต่ว่าผลงานเนี่ยยังไม่ออกมานะครับต้องขอย้ำนะครับผลงานยังไม่ออกมา
อืม ครับ อืม โอ้โหขนาดผลงานยังไม่ออกมา6 เดือนนี่ราคานี่พุ่งปิดปาดปิดปาดเลยนะอืม
โอ้โห จากต่ำกว่า2 บาทเอางี้แล้วกันนะมาจนจะ3 บาทแล้วอ่ะ
แหม ขนาดผลงานยังไม่มาเลยนะเนี่ย
<laughs> หุ้นมันน้อยหุ้นมันน้อย
อืมก็ถือว่าเป็นหุ้นเรียกว่าหุ้นที่นักลงทุนสายซิ่งชอบติดตามอืม
ใช่ครับผมนะถือว่าเป็นหุ้นที่แปลงร่างแล้วกันนะต้องบอกว่าถือเป็นแปลงร่างที่แบบเปลี่ยนเจ้าของอ่ะพูดง่ายๆนะครับก็ต้องมานั่งจับตามองดูที่ว่าเอ๊ะว่าเรื่องราวของ
อืมอืม
business plan ของ CMO นะจะเป็นอย่างไรนะภายใต้เจ้าของใหม่ นะครับตรงจุดนี้ก็เป็นที่ต้องมานั่งลุ้นกันเป็นแบบว่าเป็นระยะระยะครับผม
อืม อืม อ่า ต้องติดตามกันให้ดีเลยนะครับสำหรับหุ้นที่พี่ประสิทธิ์เล่าให้ฟังแต่เชื่อว่าน่าจะมีอะไรข่าวสารข่าวคราวอะไรออกมาก็สามารถดูกันได้นะฮะทั้งฝั่งของหุ้น Insight ครับ
ครับผมแล้วก็ทาง ShakeHoon ครับผมตรงจุดนี้ครับผม
แล้วก็อย่าลืมกันนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย
ครับผมนะทั้ง2เพจเลยนะครับทั้ง ShakeHoon นะครับแล้วก็ทางหุ้นอินไซด์ครับผมอยู่นี้นะกดไลค์กดแชร์กันแบบว่ารัวๆกันไปเลยในจุดนี้ครับผม
สัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามกันให้ดีเราจะ on tour กันอีกแล้วพี่ประสิทธิ์เราจะ on tour กันอีกแล้วมันจะมีอะไรน่าสนใจต้องติดตามกันเลย
ใช่ครับผมเรียกว่าได้แบบเต็มอิ่มแล้วก็ได้เห็นอะไรที่แบบว่าแหมนอกจากว่าเปิดประเทศเปิดเมืองแล้วเราได้มีโอกาสขยับขยายนะว่าเราไปดูของจริงเนี่ยเอาพูดตรงๆจุดนั้นครับผม
อืม อืม เออเฮ้ยอะไรอะไปดูของจริงอะไรคืออะไร
โจ๊ะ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 
<laughs> ติดตามไปให้ดีครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ